ทะลุ
แม่งในป่า
ใครโดนรูดวะ แป๊บแป๊บกำลัง
ครับหน่อย
แป๊บแป๊บ
ได้หนึ่งครับของให้รีซอร์ได้ปะ ตู้
ได้เก็บได้
ตายหนึ่งแม็กหมด
แม็กกูหมด
โอ้โหมันมา
ใครดับไว้อากาศดับไว้อะ
เออดับไว้กลางถนนอะมาเก็บดิ
โอเคโอเคเป็น10ทักแคนนะ โอเคได้ฮัลโหลพี่เก็บ
โอ้โหกูเหลือ43นัดนะเหลือ43นัด
เกิดป่าพี่
ตายตาย
แป๊บแป๊บ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปเอารถ
เดี๋ยวเอาทำเกิดไหนเนี่ย
จากที่เดิม
ดักควายดักควายดักควายมีรถอะพี่หน่อยรอรับได้อยู่
ในป่าโดนดักโคตรเยอะ
จะหมดเอาเหี้ยจะหมดเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ที่เกิดหลัง
เก็บของให้รีซอร์
ตายหนึ่งหมด
เอาเหี้ยหมดโอ้ยคะแนนบีเก็บของ
เอวีแท็ก
เอวี
โอ้
กี่คิวแน่นอ่ะ
3คิวโอยีไปเยอะอ่ะ
3คิว
พี่กินซ้ายมือ
ส่งไม่ดี
แบบเออตายตายแน่อย่างงี้โอ้โห อีกตัวอีกตัว
รอ
ไปช่วยเพื่อนเลย พี่ผมหมด
ซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวาสุดอ่ะ ขวาลงมาตัวเดียว ก็หมดเล่นยาก
โอ้โหไอ้ลูก
หน้าเต็มเลยฟอง
สองตัวสามตัวเอ้ยห้องหลังก็มีข้างหน้าก็มีนะ
ห้องกลาง
โอ้ยพี่ดีเต็มเลย
ไปหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านพี่
เล่นหลังบ้านเล่นหลังบ้าน
ซอไปไหนเหรอ ยี่วันไหนไม่เกิดกับพี่ไปเลยเข้าเลย
ตาย
หมด
ยากจัด
นี่โลมาตั้งเลยนะมาตั้งนี้
สวยเว้ย สวยตายเว้ย มาตายแล้ว โลแตงหมด
อ๋อเหี้ย
ใคร
ใครตั้งบั๊กว่ะ โอ้โหคนจัด
ไม่ต้องเอามาหลังบ้านไม่ต้องเอามาหลังบ้าน
เอาบ้าเอาหลังบ้าน
เอาหลังบ้านดิเอาหลังบ้านดิ
มาดิออกมาดิ
ไป
ออกหน่อยใครมีบังเกอร์ออกน้ำหน่อย
ตายตายตายช่วยได้ช่วยได้ดิ
แทงข่าวตัวหนึ่งนะซ้าย
แพ้ขาวนี่เหรอสามนอก
ใช่ใช่
หน้ากูมาเฮีย
ไอเจลหินคนละไฟลงไปสอง โดนลง
เป็นเรื่องอย่างนี้หลับอ่ะ
เราปีนหลังคาปีนหลังคาแล้ว
พี่ช่วยได้ฮะ
เออช่วยอยู่
หน้าพี่
ปีนหลังคาแล้ว ยังรีบต้องรีบ
เอาได้นะพี่ รอ
กูโดนไอ้ก้าวลอยยิงเนี่ยเอ้ยตาย
พี่พี่ต้องหน้าพี่ก่อน
หัวติดไอ้เหี้ย
รอ ไปตัวนึง ไปตัว ยัดพี่ ยัดพี่ยัดพี่ในบ้านเข้าบ้าน
วะ
ผมมันเกิดกับผม
หัวติดไอ้เหี้ยคืออะไรก็ไม่รู้
หลัง
จะไปวิ่งถึงตู้
ตัวนึงพี่
ตาพี่วี
เจ็บไปเก้าเหลือตัวนึงมั้งน่าจะตัวนึงนะ
พี่ฟองโอ้โหเปิดจุดเกิดไม่ได้มาชาร์จ
ไอเจียวเต็มเลย
ตัวทีมีว่ะ
เฮ้ยพี่ฟองโอ้โหมาช่วยกูแล้ว
หน้ามีตัวนึงอ่ะถ้าเหลือตัวเดียว
ฟองอย่าตายพี่ฟองหลังไปเต็มเลย
โอ้ยเลยทำไงวะ
เลยพี่
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ไม่ใช่ตัวเดียวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะบอกนะ
ครับครับเฮ้ยไอ้ของชั้นนี้อ่ะรอให้
โอ้สองแชมป์มีสองแชมป์มี
ล็อกหน่อย
เบื่อจัด
ใครเกิดฝั่งนี้วะ
บ้านพี่
ขาว
ไล่หมดมา
ตายตาย
ไล่มา
ไปฉลามต้องรอนี่เนี่ย
ตายตายตาย
ไปฉลามก็
เดี๋ยวตลอดเดี๋ยวเราเก็บจัดเลยพี่เอาปะ
ไอ้กล้องเอาฝั่งนู้นเล็งกล้อง
เจ้าปะ
กล้องฝั่งนู้น
ในโล้น
อ้าว
ตายบ้านตายบ้าน
หลับได้ไง
ตายไหมกำแพงขาวตายไหม
เดียวเลยเหรอพี่บอก
หลับได้ไง
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้านพี่ในบ้าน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 
ไปไหนแล้วไปไหน
เอาไอ้กล้อง
พี่รอจะถึงแล้ว
พี่
รัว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 
ตายกันหมด
ตายตายหมด
ยิงไม่
ตายที่มันเกิดแถวขวาได้อยู่
โอ้ใครเกิดไกลจัดเลยวะเนี่ย
พี่
ผ่านแม็กซ์เดียวกลัวไม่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 
แผลเหมือนเบื่อ
กลัวไม่แป๊บนึงรอ
ว่ามีอีกทางแล้วไปเซิร์ฟบ้านแล้วไปขับรถรับกันนะไปเกิดที่อื่น
ได้อยู่มัน
มันดันเข้าหลังอู่โคตรเยอะ
ใช่มันต้องดันเข้าตำรวจอะเราเกิด
เอาไงวะ
ต้องรีบไปช่วยมันเลย
อีกตัวนึงเก็บของได้
ช่วยกันช่วยกัน
รถผีใช่ปะ
ตาย
ว่าไม่เราจะวิ่งไหน
ยาก่อนยาก่อนยาคุณดาวยาคุณดาวเฮ้ย
เฮ้ยพี่อะไรตายพี่
ไปไหนต้องเขาอ่ะคือเขาเขาให้อยู่
เต็มดูฝั่งหน้าอยู่เลยเขาอะไร
โอ้โหเฮียอะไรวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เกิดอ่ะ
ตายตาย
ยิงเองพิมยิงเอง
ยิงสามตายหนึ่งแล้ว
สองตัวพี่ยิงเองยิงเองสองตัวสองตัว
เดี๋ยวผมคิดให้
ตัวกูเกิดนี่วะเนี่ย
ใครเกิดอ่ะใครเกิดอ่ะ